เพิ่งรู้แจ้ง ไทยเป็นแบบนี้ไง ถึงน่าเที่ยวกว่าบ้านผม เมื่อสองหนุ่มชาวอินโดนีเซียมาเที่ยวไทยเป็นครั้งแรก ได้รู้ถึงความเป็นจริงว่า ไทยนั้นเป็นประเทศที่น่าเที่ยวมาก และไม่แปลกใจเลย เพราะเป็นแบบนี้นี่เอง คนทั่วโลกถึงอยากเดินทางมาเที่ยวที่ประเทศไทย ซึ่งก่อนหน้านี้เขาเคยเที่ยวแต่บ้านของตัวเอง ก็นึกว่าดีแล้ว แต่ที่ไหนได้เทียบประเทศไทยไม่ได้สักนิด และครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เขาเดินทางออกนอกประเทศอีกด้วย ก็ไปดูกันนะครับว่าหนุ่มชาวอินโดนีเซียคนนี้เขาจะทึ่งกับประเทศไทยอย่างไรกันบ้างนะครับ สำหรับช่องของหนุ่มคนนี้เขาก็มีชื่อช่องว่าอาดีนะครับ นี่ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่เขาเดินทางออกนอกประเทศ ส่วนมากเขาก็จะท่องเที่ยวอยู่ในประเทศอินโดนีเซีย และเที่ยวบินเที่ยวแรกเขาก็มาลงที่สนามบินดอนเมืองนะครับ วันนี้เขาก็ดูตื่นเต้นเป็นอย่างมากที่ได้ออกนอกประเทศเป็นครั้งแรก ถึงกับรีวิวห้องน้ำของประเทศไทยว่าจะเหมือนกับที่บ้านเกิดของเขาหรือไม่ ซึ่งก็ได้รีวิวห้องน้ำแล้วเขาบอกว่า โอ้ มันก็เหมือนอินโดนีเซียเลย เหมือนกันเลย ก็ไม่ได้แตกต่างกันนะ และด้านนอกของห้องน้ำนั้นยังมีตู้น้ำประปาดื่มได้อีกด้วย ซึ่งถ้าเป็นน้ำประปาในต่างประเทศ ในแถบยุโรป ส่วนมากฝรั่งเขาก็จะดื่มน้ำประปากัน แต่ว่าในประเทศไทยก็ไม่ค่อยนิยมบริโภคน้ำประปากันสักเท่าไหร่ จะซื้อน้ำขวดหรือน้ำกรองกินกันนะครับ ซึ่งคุณอาดีก็บอกว่า เออ มันก็เจ๋งดีนะ ที่มีน้ำกินให้บริการฟรีๆอีกด้วย และตอนที่กำลังจะออกจากสนามบินนั้น พวกเขาก็ไปรอแท็กซี่ ซึ่งทริปนี้ก็มีคนร่วมเดินทางมาด้วยนะครับ ก็เป็นชาวอินโดนีเซีย ก็น่าจะมาทำงานหรือมาท่องเที่ยวที่ประเทศไทย ซึ่งตอนที่ยืนอยู่หน้าสนามบิน อาลีก็บอกว่าเขาไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับประเทศไทย และก็จะสำรวจให้เต็มที่ไปเลยในการมาเยือนไทยในครั้งนี้ และพวกเขาก็เลือกใช้บริการรถแท็กซี่ เพื่อไปยังจุดหมายปลายทาง หรือโรงแรมที่พักของพวกเขานั่นเอง ซึ่งก็นั่งคันเดียว 4 คนเลยทีเดียว ซึ่งหลังจากที่แท็กซี่พามาถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะครับ คุณอาลีก็ได้ให้เงินแต่ว่าเขาได้ให้แบงค์พันไป ซึ่งแท็กซี่ก็ไม่มีเงินทอน ดังนั้นแท็กซี่จึงให้พวกเขาไปที่เซเว่นเพื่อซื้อของเพื่อจะได้แลกเงินเอามาให้กับแท็กซี่นั่นเอง ซึ่งคุณอาดีก็ได้ไปซื้อนมมา 1 ขวดนะครับ 20 บาท ก็ได้ใช้แบงค์พันแลกไป ก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับเซเว่นของประเทศไทยก็ให้แลกเงินนะครับ หลังจากที่ได้เงินมาแล้วนะครับ เขาก็ได้เอาไปให้รถแท็กซี่ ซึ่งค่ารถก็อยู่ที่ 320 บาท หาร 4 คนก็นิดเดียว ก็เรียกได้ว่าค่ารถก็ไม่แพงเลย หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้ร่ำลากับเพื่อนๆ และก็เดินทางต่อไปยังโรงแรมในทันที ซึ่งคุณอาดีก็ได้ตัดสินใจที่จะใช้วิธีเดินเท้าไปยังโรงแรมที่พักของเขานะครับ ซึ่งโรงแรมก็จะอยู่ห่างประมาณ 2 กิโลเมตร เขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะเดินไปดีกว่า จะได้ชมบรรยากาศตอนกลางคืนของกรุงเทพด้วย ว่าในตอนกลางคืนจะเป็นอย่างไร ซึ่งพอคุณอาดีเดินมาเรื่อยๆนะครับ เขาก็ได้บอกว่า เออ ถนนของกรุงเทพนี่มันก็กว้างขวางนะ แล้วก็ทางเท้าก็กว้างอีกด้วย เดินสะดวกสบายเป็นอย่างมาก และพอเดินมาได้สักพักนะครับ คุณอาดีก็บอกว่าบรรยากาศของกรุงเทพในตอนกลางคืนนั้น มันก็ไม่ได้แตกต่างจากที่จาการ์ตาแต่ประการใดเลย มันเหมือนกับจาการ์ตาทุกประการเลย ซึ่งเพื่อนของเขาก็บอกว่าใช่ เหมือนกับที่อินโดนีเซียไม่ผิดเพี้ยนเลย และหลังจากที่เขาเดินมาถึงที่พักแล้วนะครับ ที่พักของเขาก็คือปทุมวันรีสอร์ทนั่นเอง พอเดินเข้าไปถึงที่พักนะครับ ก็มีเจ้าหน้าที่คนไทยคอยบริการอยู่ ซึ่งคนไทยคนนี้ก็หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสเป็นอย่างมาก คอยบริการทั้งสองคนอย่างเต็มใจ ซึ่งต้องบอกนะครับว่าถ้าเราเดินทางไปต่างประเทศ ไปถึงที่พักตอนกลางคืน ถ้าเป็นที่พักเล็กๆ ส่วนมากพนักงานต้อนรับจะไม่ค่อยอยู่ เราจะต้องโทรเรียกเพื่อให้มาเช็คอินนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นโรงแรมใหญ่ ๆ ก็จะมีพนักงานต้อนรับอยู่ คอยบริการอยู่ตลอดเวลา แต่ถ้าเป็นที่พักเล็กๆ เราก็จะไม่ค่อยเจอกับพนักงานต้อนรับนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าพนักงานที่นี่ยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นอย่างมาก คอยบริการทั้งสองคนเป็นอย่างดี และก่อนจากกัน พนักงานคนไทยคนนี้ก็ยกมือไหว้ตามธรรมเนียมคนไทย แล้วก็ยิ้มอย่างสวยงามเลยทีเดียว ก็สร้างความประทับใจให้กับสองคนนี้เป็นอย่างมากนะครับ และหลังจากที่เก็บของเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในคืนนั้นเอง พวกเขาทั้งสองคนก็ได้ออกเดินทางไปท่องกรุงเทพในทันที เพื่อไม่ให้เสียเวลาสำหรับจุดหมายปลายทางแรกของคุณอาดีนั้น ก็จะเป็นไชน่าทาวน์ของกรุงเทพนั่นเอง ซึ่งการเดินทางไปไชน่าทาวน์ของพวกเขาทั้งสองคน ก็ได้เรียกมอเตอร์ไซค์แกร็บเพื่อไปส่งยังไชน่าทาวน์ซึ่งเขาก็จะชมบรรยากาศของกรุงเทพไปในตัวด้วย เพราะว่าถ้าเกิดนั่งรถยนต์ มันก็ไม่เห็นบรรยากาศเต็มที่ หลังจากรถมอเตอร์ไซค์ได้ขับออกมา คุณอาดีก็จะรู้สึกชอบเมืองไทยเป็นอย่างมาก ในการนั่งมอเตอร์ไซค์ในครั้งนี้ และพอมาจอดรถมอเตอร์ไซค์อยู่กลางสี่แยกที่หนึ่ง คุณอาดีก็บอกว่าในเมืองหลวงนี้ไม่สวมหมวกกันน็อกกันเลย ถ้าที่บ้านของเขานั้นโดนปรับแน่ และทันทีที่คุณอาดีมาถึงไชน่าทาวน์เขาก็รู้สึกทึ่งเป็นอย่างมาก เพราะที่นี่มีแสงไฟ สีสันสวยงามเป็นอย่างมาก เขาก็ตะลึงไปเลยนะครับ เพราะที่นี่มันก็สวยงามจริง ๆ แสงไฟตอนกลางคืน และตอนที่คุณอาดีเดินมาในไชน่าทาวน์เขาก็พูดคำหนึ่งขึ้นมานะครับว่า มาเห็นด้วยตาจริง ๆ แล้ว มันก็แตกต่างจากที่จินตนาการมาเหมือนกัน ซึ่งบรรยากาศที่นี่ก็คล้ายๆของอินโดนีเซีย แต่ว่าของไทยนั้นมันดูยิ่งใหญ่อลังการกว่ามาก ที่อินโดนีเซียนั้นสู้ของไทยไม่ได้เลยจริง ๆ เขารู้สึกอย่างนั้นจริง ๆ ของไทยนี่มันสุดยอด มีร้านค้า มีรถรา มีผู้คนอยู่เต็มไปหมดเลย เขาไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนในชีวิตเลย สถานที่ท่องเที่ยวของเมืองไทยนั้นสุดยอดไปเลย เขารู้สึกทึ่งกับไชน่าทาวน์ของไทยเป็นอย่างมาก ถึงกับยกนิ้วโป้งให้เลยนะครับ และต่อมาคุณอาดีก็จะไปหาของกิน เขาก็ได้ยินมาว่าเมืองไทยนั้นมีอาหารอร่อยมากมาย แต่ก็ยังไม่เคยลองกินเลย วันนี้ก็จะลองดูว่ามันจะอร่อยสมคำเล่าลือหรือไม่สำหรับอาหารไทย และมีอยู่ช่วงหนึ่ง เขาไปยืนอยู่แถวทางม้าลายข้ามถนน เขาก็เห็นบรรยากาศที่อยู่ด้านหลัง มีรถราเต็มไปหมด และมีนักท่องเที่ยวมาจากทั่วทุกมุมโลก เดินทางเข้ามายังประเทศไทย มายังไชน่าทาวน์ที่นี่ เขาถึงกับตกตะลึง ไม่คิดว่าเมืองไทยมันจะคึกคักขนาดนี้ ซึ่งคุณอาดีก็บอกว่าอินโดนีเซียนี้เทียบไม่ได้เลย ของไทยนี่มันเจ๋งสุดๆไปเลย แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง และต่อมาพวกเขาก็ได้ไปสั่งไอศครีมมะพร้าวของไทยมากินลองดูนะครับ ซึ่งช่วงที่เขานั่งกินอยู่นั้น เขาก็บอกว่าอากาศที่เมืองไทยมันก็ร้อนนะครับ ประมาณ 28 องศา เสื้อผ้าแขนยาวคุณก็ไม่ควรใส่มา ควรใส่เสื้อผ้าที่แบบสบายๆมาก็ได้ แม้ว่าเป็นตอนกลางคืน แต่อากาศของเมืองไทยก็ยังร้อนอยู่นะครับ ต่อมาพวกเขาก็ได้ไปกินอาหารของไทยชนิดหนึ่ง ก็คือก๋วยจั๊บนั่นเอง ซึ่งพวกเขาก็ได้สั่งกันไปคนละชาม แล้วก็สั่งน้ำเก๊กฮวยมาด้วยคนละ1ขวด หลังจากนั้นคุณอาดีก็ได้ทดลองกินก๋วยจั๊บของไทย ซึ่งคำแรกเขาก็ถึงอุทานออกมานะครับว่า โอ้ น้ำซุปนี่มันอร่อยจริงๆเลย และเขาได้บอกอีกนะครับว่า ไม่แปลกใจเลยที่หลายคนพูดถึงประเทศไทย ว่าอาหารที่นี่อร่อยเป็นอย่างมาก ซึ่งคุณอาดีก็บอกว่าก๋วยจั๊บที่เขากินอยู่นี้มันก็อร่อยจริงๆ อร่อยสุดๆไปเลย ต้องยอมรับจริงๆว่าอาหารที่ประเทศไทยของเขานั้นอร่อยจริงๆ แต่คุณอาดีก็ได้บอกอย่างหนึ่งนะครับว่า มันก็มีเงื่อนไขอยู่สำหรับชาวอินโดนีเซียที่จะมากินอาหารชนิดนี้ เพราะว่าคนที่ไม่กินหมูก็จะกินอาหารชนิดนี้ไม่ได้สำหรับประเทศอินโดนีเซียนั้นนะครับ ก็มีประชากรอยู่ราว 200 ล้านคน และราว85%ของประชากรทั้งหมด ก็นับถือศาสนาอิสลามนะครับ ก็เรียกได้ว่านับถือศาสนาอิสลามกันเกือบจะทั้งประเทศกันเลยทีเดียว ซึ่งระหว่างที่กินไปนั้นนะครับ คุณอาดีก็ชมอาหารของไทยไม่หยุด บอกว่ามันอร่อยจริงๆเลย กินก็แทบจะหยุดไม่ได้เลยทีเดียว หลังจากนั้นพวกเขาก็จะกลับไปยังที่พักนะครับ ด้วยการนั่งรถตุกๆไป เพื่อชมบรรยากาศยามค่ำคืนของกรุงเทพ ดูคุณอาดีจะรู้สึกตื่นเต้นในการนั่งรถตุกๆของไทยเป็นอย่างมาก และพอมาถึงที่พัก คุณอาดีก็ได้บอกว่ารู้สึกประทับใจในการมากรุงเทพครั้งนี้เป็นอย่างมาก แต่บรรยากาศของกรุงเทพกับที่จาการ์ตาของอินโดนีเซียก็คล้ายๆกัน แต่ที่ไชน่าทาวน์ของกรุงเทพต้องบอกว่าดีกว่าของอินโดนีเซียเป็นอย่างมาก เพราะที่นั่นมันเท่มาก บรรยากาศแตกต่างจากที่อินโดนีเซียอย่างชัดเจน และอาหารของไทยนั้นก็อร่อยสุดยอดไปเลย ถึงแม้ว่าอาหารบางอย่างจะมีราคาสูง แต่ว่าที่นั่นก็ยังมีอาหารที่ราคาถูกอีกด้วย มันก็แล้วแต่คุณว่าจะเลือกกินแบบไหนนะครับ แล้ววันต่อมาพวกเขาก็ได้ออกเดินทางสำรวจกรุงเทพต่อ ซึ่งคุณอาดีก็เลือกใช้บริการของรถมอเตอร์ไซค์แต่ว่าก็เกิดความผิดพลาดขึ้นนะครับ เมื่อรถก็ไม่ได้ไปส่งยังจุดหมายปลายทาง ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเขาใส่สถานที่ผิดไป ดังนั้นรถก็เลยกลับมาส่งเขายังที่เดิม หลังจากนั้นคุณอาดีก็ได้เรียกรถมอเตอร์ไซค์แกร็บคันใหม่ เพื่อไปส่งยังจุดหมาย และเมื่อมาถึงจุดหมายปลายทางแล้ว พวกเขาก็เดินออกสำรวจกรุงเทพในทันที ซึ่งก็เป็นช่วง 8 โมงกว่าๆนะครับ ยังไม่ 9 โมง ก็ยังเป็นช่วงเช้าอยู่ และทั้งสองคนก็ได้เดินมาถึงร้านกาแฟริมทางร้านหนึ่ง ก็มีแม่ค้าสาวสวยคนหนึ่งกำลังยืนขายของอยู่ ด้วยหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสเป็นอย่างมาก ซึ่งแม่ค้าคนสวยก็ได้บริการขายของกับทั้งสองคนด้วยรอยยิ้ม โดยคุณอาดีก็ได้สั่งเป็นไทยที หรือชาไทย หรือกาแฟไทย ซึ่งราคาที่แม่ค้าขายนั้นก็แก้วละ 35 บาทเท่านั้น ก็ถือว่าเป็นราคาที่ถูกมากไม่แพงเลย และตอนที่แม่ค้ายื่นเงินทอนให้ เธอก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นอย่างมาก เรียกได้ว่าคนไทยนั้นพร้อมที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกคนอย่างเต็มใจ อย่างเป็นกันเอง พร้อมด้วยรอยยิ้มกันทุกคนนั่นเองนะครับ และที่สำคัญนะครับ เหตุการณ์ต่อไปนี้ก็ได้สร้างรอยยิ้มให้กับทั้งสองคนเป็นอย่างมาก เพราะร้านที่อยู่ติดกันเป็นร้านขายหมูปิ้ง ก็มีแม่ค้าคนหนึ่งกำลังขายอยู่ ซึ่งแม่ค้าคนไทยที่ขายหมูปิ้งอยู่นี้นะครับ เธอก็มีรอยยิ้ม แล้วก็มีท่าทางที่เป็นมิตรกับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก และราคาหมูปิ้งที่แม่ค้าคนนี้ขายอยู่ ก็ยังถูกมากอีกด้วย เพียงไม้ละ 10 บาทเท่านั้นเอง เธอก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นอย่างมาก และหลังจากที่เอาหมูปิ้งใส่ถุงแล้ว แม่ค้าก็บอกว่า 20 บาท หรือ 20 บาทสำหรับหมูปิ้ง 2 ไม้ และแม่ค้าก็ยังสอนภาษาไทยให้กับคุณอาดีอีกด้วย โดยแม่ค้าบอกว่า 20 บาท ก็หมายความว่าจะให้คุณอาดีและเพื่อนพูดภาษาไทยว่า 20 นั่นเอง เธอก็บอกอีกนะครับว่า speak Thai ก็คือ 20 บาท ทีแรกคุณอาดีก็งงๆ ว่าแม่ค้าคนไทยพูดว่าอะไร สักพักหนึ่ง คุณอาดีก็คงจะนึกขึ้นได้ว่า พูดคำว่า 20 ดังนั้นคุณอาดีและเพื่อนของเขาก็เลยพูดคำว่า 20 เป็นภาษาไทยนั่นเอง ก็เรียกได้ว่าสร้างความประทับใจให้กับเขาเป็นอย่างมากเลยทีเดียว
20 ค่ะ 20 บาท 20 ไทย 20
What is that?
20
Yes, sir.
Yeah, 10 same 20 20 ใช่ไหมแต่ไทยนี่20
I don't know.
Speak ไทย 20
20
โอเค
20 20.
โอเค ขอบคุณค่ะ
ซึ่งหลังจากซื้อของเสร็จแล้วนะครับ แม่ค้าคนไทยก็ยังไม่ลืมที่จะขอบคุณด้วยการยกมือไหว้ที่เป็นประเพณีของไทย และต่อท้ายด้วยคำว่า ขอบคุณค่า เรียกได้ว่าแม่ค้าคนไทยคนนี้ก็มีน้ำใจกับชาวต่างชาติเป็นอย่างมาก และที่ดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ เธอไม่ได้เอาเปรียบนักท่องเที่ยวแต่ประการใด ขายหมูปิ้ง 10 บาท เธอก็ขาย 10 บาท ไม่ใช่ว่าเห็นนักท่องเที่ยวมาแล้ว จะขายไม้ละ 20 หรือ 30 บาท เธอก็เป็นคนที่มีความซื่อสัตย์เป็นอย่างมากเลยทีเดียว ต้องขอชื่นชมเธอด้วยนะครับ ซึ่งจริงๆ แล้วนะครับ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติส่วนหนึ่งที่ชอบมาเที่ยวที่ประเทศไทย ก็คือคนไทยนั่นเองนะครับ เพราะชาวต่างชาติหลายคนก็บอกว่าความมีน้ำใจ ความเป็นมิตรของคนไทยนั้น ก็คือสิ่งที่ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่ประเทศไทยได้เหมือนกันนะครับ และหลังจากนั้นทั้งสองคนก็ได้มานั่งพัก เพื่อจะลองกินหมูปิ้งของไทยนะครับ เพื่อนของคุณอาดีก็บอกว่า หมูปิ้งของไทยนั้นไม้ละแค่ 10 บาทเท่านั้นเอง มันถูกมาก ซึ่งหลังจากเพื่อนของคุณอาดีกินเข้าไป เขาก็บอกว่า โอ้ มันอร่อยมาก ส่วนคุณอาดีก็บอกว่า โอ้ หมูปิ้งของไทยมันมีกลิ่นหอมจังเลย และคุณอาดีก็ได้กัดหมูปิ้งไปหนึ่งคำ เพียงเท่านั้นคุณอาดีถึงกับอุทานออกมาว่า อู้ อร่อยจริงๆเลย อาหารริมทางของไทยนี้อร่อยมาก หลังจากนั้นเพื่อนของคุณอาดีก็ได้ลองชิมกาแฟของไทยนะครับ และหลังจากที่เขาชิม เขาก็บอกว่า โอ้ กาแฟของไทยนี่ก็อร่อยเหมือนกันนะ เพื่อนของคุณอาดีก็กินกาแฟไปเยอะเลยทีเดียว และคุณอาดีบอกว่าในซอยที่เขานั่งอยู่นี้นะครับ ก็มีร้านกาแฟขายอยู่หลายร้าน แต่ร้านที่เราไปซื้อนี้ก็ขายดีมากเป็นพิเศษ ก็น่าจะมาจากคนขายที่หน้าตาสวยอีกด้วย หลังจากนั้นทั้งสองคนก็จะไปเที่ยวต่อนะครับ และวันนี้พวกเขาจะลองใช้ระบบขนส่งสาธารณะของไทย ดูว่าจะเป็นเช่นไร ซึ่งทีแรกพวกเขาก็จะลองนั่งรถเมล์ของไทยดูว่าจะเป็นเช่นไรนะครับ จะมีบรรยากาศเหมือนที่กรุงจาการ์ตาของอินโดนีเซียหรือไม่ ซึ่งทั้งคู่ก็ได้ลองใช้รถเมล์ระบบไฟฟ้าของไทย ซึ่งคุณอาดีและเพื่อนของเขาก็ได้นั่งชมบรรยากาศของกรุงเทพไปในตัวนะครับ คุณอาดีก็บอกว่าดีเหมือนกันนะ รถเมล์ของไทยมันก็สะดวกเป็นอย่างมาก แถมราคาไม่แพงเลย แต่แล้วช่วงที่นั่งอยู่บนรถนั้น เพื่อนของคุณอาดีก็รู้สึกเวียนหัวขึ้นมาเป็นอย่างมาก ก็น่าจะมาจากการที่เขากินกาแฟในตอนเช้า และท้องว่างอยู่นั่นเอง รวมถึงมานั่งรถเมล์ด้วย ดังนั้นทั้งสองคนจึงตัดสินใจที่จะลงก่อนที่จะถึงจุดหมายปลายทาง และหลังจากที่เพื่อนของคุณอาดีดีขึ้นแล้วนะครับ พวกเขาก็ได้เดินทางกันต่อ และจังหวะหนึ่งที่ทั้งสองคนเดินมาถึงกลางสะพานของคลองแสนแสบ จังหวะนั้นเองก็มีเรือโดยสารวิ่งผ่านมาพอดี เมื่อคุณอาดีเห็นดังนั้น จึงชี้ไปที่เรือแล้วพูดว่า โอ้ เจ๋งจริง ๆ เลย มีเรือโดยสารวิ่งอยู่ใจกลางของกรุงเทพอีกด้วย และต่อมาทั้งสองคนก็ได้เดินมาเรื่อยๆ ตามถนนเส้นหนึ่ง ซึ่งคุณอาดีก็ได้พูดถึงความประทับใจของกรุงเทพอีกครั้งนะครับ โดยเขาชี้ให้ดูถนนที่เขาเดินอยู่นั้น คุณอาดีก็ได้บอกว่า กรุงเทพนั้นสะอาดอย่างน่าประหลาดใจเป็นอย่างมาก บนพื้นไม่มีขยะแม้แต่ชิ้นเดียว ถึงแม้ว่าที่นี่จะไม่มีถังขยะเลย แต่ไม่มีขยะบนพื้นเลย มันยอดเยี่ยมจริง ๆ ผมเสียเวลาไปตั้งนานเพื่อมองหาถังขยะ แต่หาเท่าไหร่มันก็ไม่มี แถมขยะบนพื้นมันก็ไม่มีอีกด้วย เมืองไทยก็สุดยอดไปเลย ซึ่งกรุงเทพในปัจจุบันนี้นะครับ ต้องบอกว่าความสะอาดนั้นดีมากเลยทีเดียว แตกต่างจากหลายสิบปีก่อนเป็นอย่างมากนะครับ กรุงเทพในตอนนี้ก็มีการจัดเก็บขยะ แล้วก็การรักษาความสะอาดเป็นอย่างดี ก็ต้องขอชื่นชมด้วยนะครับ และต่อมาทั้งสองคนก็ได้ไปกินข้าวเหนียวมะม่วงที่ร้านชื่อดังแห่งหนึ่ง ซึ่งร้านนี้จะเป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวเป็นอย่างดี และหลังจากนั้นพวกเขาก็จ่ายเงินและข้ามฝั่งเพื่อไปรอข้าวเหนียวมะม่วงที่จะเอาไปเสิร์ฟให้ และต่อมาคุณอาดีก็มารีวิวข้าวเหนียวมะม่วงของไทยนะครับ ทีแรกเขาก็บอกว่าข้าวเหนียวมันก็คือข้าวเหนียวนั่นแหละ มันจะแตกต่างกับที่อินโดนีเซียแค่ไหนกัน แต่พอกินไปคำแรก คุณอาดีก็ถึงกับอุทานออกมานะครับว่า มันอร่อยจริง ๆ เลย และคุณอาดีก็ยังบอกอีกว่า นี่คือสิ่งที่พวกคุณมากรุงเทพแล้ว พวกคุณต้องมากินอย่างขาดไม่ได้ เพราะว่าข้าวเหนียวมะม่วงของไทยนั้น มันเป็นอาหารที่สุดยอดไปเลย อร่อยจริง ๆ และต่อมาพวกเขาก็ได้ไปเที่ยวชมวัดโพกันต่อ ซึ่งค่าเข้าวัดโพนี้สำหรับชาวต่างชาติก็ 300 บาท ซึ่งต้องบอกแบบนี้นะครับว่าสำหรับวัดกับชาวอินโดนีเซียนั้น ก็เป็นเรื่องที่ห่างไกลกันพอสมควร เพราะประเทศอินโดนีเซียส่วนมากก็จะนับถือศาสนาอิสลามนั่นเอง 85%ของประชากรอินโดนีเซียก็นับถือศาสนาอิสลามทั้งหมด ก็ไม่แปลกใจนะครับ ที่พอเขามาเมืองไทยแล้ว เขามาเห็นวัดของไทย เขาก็จะรู้สึกทึ่งกับวัดของไทยเป็นอย่างมาก พอคุณอาดีเข้ามาในโบสถ์นะครับ เขาก็เห็นคนอยู่ข้างในเป็นจำนวนมาก แต่เขาก็ไม่รู้ว่าคนที่นี่มาทำอะไรกัน และตอนที่เขานั่งลง เขาก็บอกว่า เขาก็ไม่รู้หรอกว่าเขานั่งลงทำไม เขาก็เห็นคนนั่งก็เลยนั่งตาม และคุณอาดีก็พูดคำหนึ่งขึ้นมานะครับว่า เอ๊ะ ทำไมที่นี่อากาศมันเย็นจังเลย เขาเปิดแอร์หรือพัดลมหรือเปล่า เขาก็รู้สึกแปลกใจนะครับ ที่ไม่ได้ติดแอร์หรือเปิดพัดลม แต่ในโบสถ์นั้นก็อากาศเย็นเป็นอย่างมาก และต่อมาคุณอาดีก็ได้มาชมพระนอนของประเทศไทยอันโด่งดังนะครับ ซึ่งก็เป็นบรรยากาศที่เรียกได้ว่า คุณอาดีนั้นก็ทึ่งกับศิลปะวัฒนธรรมของประเทศไทยเป็นอย่างมาก คุณอาดีถึงกับบอกว่า โอ้ พระของไทยนั้นสวยจริง ๆ และมีอยู่ช่วงหนึ่งที่คุณอาดีเดินมาถึงตู้บริการน้ำดื่มฟรีนะครับ ซึ่งคุณอาดีก็บอกว่า โอ้ ที่นี่ก็มีน้ำให้ดื่มฟรีอีกด้วย มันก็ดีมากเลยจริง ๆ ซึ่งปกติแล้วคนไทยจะไม่ค่อยดื่มน้ำจากตู้แบบนี้นะครับ จะมีแค่เด็กๆ ที่ดื่มน้ำแบบนี้ในโรงเรียนนั่นเอง แต่ส่วนมากคนไทยก็จะไม่ค่อยกินน้ำที่ผ่านตู้แบบนี้นั่นเองนะครับ และต่อมาคุณอาดีก็ได้เดินมาเจอกับขบวนแห่ของไทยที่กำลังจะเดินแห่รอบโบสถ์ซึ่งก็เป็นภาพที่สวยงามเป็นอย่างมาก มีคนถือป้ายและก็จะมีคนรำฟ้อน เขาก็ไม่เคยเห็นภาพแบบนี้มาก่อนเลย และในตอนสุดท้าย คุณอาดีก็บอกว่า วัดโพเป็นสถานที่ที่ยอดเยี่ยมจริง ๆสำหรับใครที่มาท่องเที่ยวที่ประเทศไทย ก็ควรที่จะไม่พลาดมาชมวัดโพกันนะครับ ก็สร้างความประทับใจให้กับคุณอาดีเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับ หากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจากช่องร้อยล้านคอมเมนต์ได้ใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับ สวัสดีครับ